สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเอ็กซ์ครับ วันนี้ครัวคุณอ้อมขอนำเสนอเมนู ลวกกะทิผักกูดหรือภาษาใต้เรียกว่าลวกทิผักกูดกับ ก็เดินมาดูในส่วนของตัววัตถุดิบครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวผักกูดที่เด็ดแล้วก็ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วครับนี่เลยครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องปรุงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวน้ำกะทิครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวคนอหนึ่งก้อนครับ ลวกกะทิหรือว่าลวกที่บ้านเราก็ต้องใส่เคยหรือว่ากะปินะครับ ลงไปด้วยนะครับ ถัดมาอีกหนึ่งนะครับหนึ่งวัตถุดิบก็จะเป็นในส่วนของตัวหอมแดงทุบและก็กระเทียมทุบครับ เครื่องปรุงตัวอื่นก็จะมีในส่วนของผงชูรสครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรสดีครับ เกลือครับ น้ำตาลทราย เพิ่มรสเค็มด้วยตัวของน้ำปลาครับ เพิ่มความหอมด้วยซอส ปรุงรสครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นซีอิ๊วขาวครับ นี่ครับ ตอนนี้เมื่อดูในส่วนของตัววัตถุดิบหลักและก็เครื่องปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาลงมือทำกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยการ เสียบเตา หลังจากนั้นก็ เปิดเตาได้เลยนะครับ ตามลงไปด้วยน้ำกะทิเลยครับ ใส่หมดเลยนะครับ หนึ่งขวดนะครับ ปริมาณอยู่ที่สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับ เมื่อใส่น้ำกะทิลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการเพิ่มน้ำเปล่าลงไปนะครับนิดหนึ่ง อ่าประมาณนี้ครับ ตัวต่อมานะครับก็ใส่ลงไปด้วยตัวคนอหนึ่งก้อนนะครับ หอมแดงและกระเทียมทุบครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวกะปิครับ เพิ่มความเค็มนะครับ ความเข้มข้นด้วยเกลือประมาณครึ่งช้อนชาครับ ตอนนี้ก็ ตั้งไฟนะครับให้ น้ำกะทิเดือดนะครับจะเคี่ยวหัวกะทิแล้วก็จะนำในส่วนของตัว ผักกูดที่เราเตรียมไว้นะครับลงไป ในหม้อต้มของเรานั่นเองแล้วก็ เมื่อใส่ในส่วนของตัว ผักกูดลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมาทำการปรุงรสเพิ่มเติมครับ ตอนนี้น้ำกะทิที่เราเตรียมไว้ก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราจะนำในส่วนของตัวผักกูดนะครับใส่ลงไปเลยครับนี่เลย หลังจากนั้นเมื่อใส่ผักกูดลงไปแล้วนะครับก็ทำการนะครับ กวนนะครับทุกคนผักกูดเราใส่ไปเยอะนะครับเมื่อโดนน้ำร้อนนะครับตัวผักมันก็จะเหี่ยวนะครับ เลย ตอนนี้ก็จะเติมลงไปอีกนะครับเมื่อกี้มัน ล้นหม้อนะครับ ตอนนี้มันเหี่ยวลงก็ เมนูนี้นะครับผักกูดก็ใส่ไม่นานนะครับใส่ไม่นานก็จะเดี๋ยวผมใช้ไฟกลางนะครับแล้วก็ เพราะว่า เยี่ยวมดบ้านเรานะครับก็คือแกงเรียกว่าทำไม่นานครับเอาแค่พอ ผักสุกนะครับ เอาแค่ตัวผักกูดนะครับสุกนะครับไม่ต้องให้ เละจนเกินไป นะครับ อ่าขั้นตอนต่อไปเมื่อใส่ลงไปแล้วก็ ชิมนะครับชิม นะครับมาทำการชิมกันเลย เพิ่มความเข้มข้นด้วยตัว น้ำปลา ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว หลังจากนั้นก็ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายหน่อยหนึ่งนะครับ เติมลงไปด้วยตัวรสดี แล้วก็ ตัวผงชูรสนั่นเอง อ่ะตอนนี้ผักกูดก็เริ่มเหี่ยวนะครับเริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการชิมกันดูอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่นะครับ อืม อร่อยครับ อร่อยครับเพื่อนๆ ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับกับเมนูนี้ เดี๋ยวรอดูครับว่า ตักใส่จานแล้วนะครับ หน้าตาจะออกมาน่าทานขนาดไหน เดี๋ยวรอดูไปพร้อมๆกันเลยครับ อ่ะ นี่เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เมนูลวกทิผักกูดหรือลวกกะทิผักกูดนะครับ หน้าตาก็จะ น่าทานประมาณนี้ครับ สำหรับตัวคลิปหน้านั้นนะครับ จะเป็นเมนูอะไรก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับผม เอ็กซ์ นะครับ กับครัวคุณอ้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น